ไปมาแล้วรอบหนึ่งถ่ายรูปไปให้บอสไม่เชื่อ
ฮัลโหลค่ะพี่เอก อะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ไปบ้าน DG แป๊บนึงไปแล้วกลับบ้าน
ครับเดี๋ยวไปครับ
ไปบ้าน DG หนึ่งไปเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวสวนสัตว์ไว้เที่ยวสวนสัตว์ไว้
ไป
ทำกระจกดีไหมวะ
ถ่ายรูปลงหลายรูปแล้วเนี่ย
เข็มขัดกันนะครับ
อะไรนะ นั่นดีนี่ไง ไอ DG มันอยู่กะหลัดกลาง
เยอะปะ
เออ ไม่รู้ว่าเห็นคนชื่อหวังเขาโพสเนี่ยข้างบน
ก็ไปเถอะเสียเวลา
สกอร์เหรอก็นำอยู่อะแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาหายไปเลยอะวันนี้ก็หาไม่แบบมาปะปลายว่ะพี่ แล้วทำไมคิดยังไงอะสรุปเราคิดดีแล้วเหรอที่จะไปแบบว่า on tour อยู่แก๊งคนอื่นอะ อ้าวคือออกไปแล้วอะนะ แล้วทำไมพี่ไม่อยู่ในแก๊งแต่แค่แบบว่าไม่ได้เป็นบอสแล้วให้คนอื่นแบบลองมาทำหน้าที่ตรงนี้ดูแล้วก็ ดูคนในแก๊งเล่นว่าเป็นยังไง แล้ว
หนูบอกออกไปว่ามาได้นะแต่สล็อตมันเต็มอ่ะตอนเนี้ยต้องรออ่ะ
คือ พ่อหนูบอกว่ามาได้แต่ว่าตอนนี้สล็อตมันเต็มอยู่ไง ได้พี่ อยากมาอยู่จริงปะเนี่ยอันนี้แผนอะไรปะเนี่ยสเวตมีแผนปะเนี่ย มาล่อซื้อความลับแก๊งปะเนี่ย
บอสรถผมแรงกว่า บอสรถผมแรงกว่า
อะไรแน่ใจเหรอ
งั้นเอางี้ถ้าบอกว่าสล็อต
โคตรดี48โคตรแรง
มันมีคนออกหนึ่งหรือว่ามันว่างหรือมัน อะไรยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว
เฮ้ย
โคตรแรง48ผมโคตรแรง48ผมโคตรแรง48ผมโคตรแรง
พี่
ระวังเลยบ้านมันนะถึงยังวะเนี่ย
48ผมโคตรแรง48ผมโคตรแรง
ว่า อย่าไปยืนในบ้านนะยืนตรงหญ้าพอ จะบีบทำไมวะเนี่ย ลงมายืนนี่ถ่ายรูปถ่ายรูปอย่ามาหน่อยไอ้เหี้ย อ๋อมันอายสัตว์
มึงลดตัวเองให้ได้นะแม่งมาพร้อมกันหายนะ
ยืนตรงหญ้าดีไหมคะ
เอาแม่งเลยดิไอ้เหี้ย
เหมือนบ้านเราเลยว่ะ
ยืนไว้ยืนไว้กูจะถ่ายรูปยืนตรงนั้นน่ะ ถ่ายลงดิเบลถ่ายลงดิ ช่วยกันถ่ายลงดิอะไรหลายมุมหลายมุมอ๋อให้ทวิตถล่มอ่ะ
เฮ้ย แฮชแท็กไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้เปล่าเอาดิเอาดิเอาดิ ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้เปล่า
<laughs> หยามจัดไอ้เหี้ย หยามจริงอ่ะเนี่ย หนีเล่นได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยสมเพชวะไอ้สัตว์ ปะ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 รูปสองรูปพอละรีลอด
เป็นพี่เหรอ
ไปเลยไปเลยกลับบ้านเลยไป ครบหลังนึง โหครับ
ฮัลโหล
ครับ
ตีกันอยู่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ตีกันยังอ่ะ
เฮ้ยยังไงดีจีไอ้เหี้ยเปิดดิ
โอเคโอเคโอเคค่ะค่ะ ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีดีจีเลย
ตีมันทำเพื่ออะไรอ่ะเนี่ย
แจกปากทำไมวะไอ้เหี้ยกูตกใจแทน
ไดดี้คุยกับใครอ่ะ
เด็กที่ไหนไม่รู้โทรมา
ใครอ่ะ
พอใจไงแล้วนี่ก็เลยบอกว่าเจอดีจีแล้วก็กรี๊ดใหญ่เลย
ฟาใจ
อืม
อ๋อ แล้วเขาโทรหา daddy บ่อยเหรอ
ไม่นะ
ใช่ใช่พี่ใช่
ไม่เจอคาใจนานมาก
เฮ้ยไปไหนกันน่ะเจออะไรอ่ะ
ไหนอะไปไหนกัน
กลับบ้านรีลอดกลับบ้านรีลอดเว้ยไปกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
รถบอสไม่เท่าแล้วนี่มีแปดแล้วเนี่ย
ใครไว้เหี้ยควันขึ้นเลยสัส
ขับไปเลย
ขับอยู่ควันขึ้น ไอ้เหี้ยชนกูเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
ชนกูวะ
เฮ้ยซีแปดข้างหน้าแรงไปเปล่า
รถบัส
ไม่แรงจังวะ วิ่งเท่าไหร่อ่ะ
ฮัลโหลครับ
27
ไอ้เชี่ย
ว่าไงครับสุดหล่อ
รถบัสรถบัส
รถแก๊งไอ้ควายสภาพ
ว่าไงครับสุดหล่อ
ทำทรงนะมึงน่ะ
อะไรอะ
รถบัส
เออโซบา ทาดิดอบา
อะไรนะไม่ได้ยิน ใช่ใช่ใช่ เพิ่งเข้าแก๊ง ใช่โคอียังตีกับนครบาลอยู่ปะเนี่ย เอาจบแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ
โถญาเท่าหมอยไอ้เหี้ยมึงยังสะบัดให้กูสุดยอดจริงเลยไอ้เหี้ย
โอ้อย่างนี้โคอีก็เหงาเลยดิ
เหงาบอกได้นะเดี๋ยวไปหา
ถ้าเหงาก็สะกิดมา ถ้าเหงาก็สะกิดมาไง เปล่าครับ จะไปเยี่ยมเฉยๆ